ขณะที่เช้าวันนี้นะครับคุณภาพอากาศโดยรวมทั่วประเทศดีขึ้นครับโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือที่ฝุ่นเบาบางลงแม้ว่าส่วนใหญ่จะเกินค่ามาตรฐานขณะที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับแนวโน้มปริมาณฝุ่นสูงขึ้นจากเมื่อวานหลายพื้นที่ ภาพรวมปริมาณฝุ่น PM 2.5 นะครับพบเกินค่ามาตรฐาน 24 จังหวัดได้แก่ปทุมธานี กรุงเทพ นนทบุรี สมุทรสาคร สมุทรปราการ เชียงราย แม่ฮ่องสอน น่าน เชียงใหม่ ลำพูน สุโขทัย พิษณุโลก นครสวรรค์ สิงห์บุรี สระบุรี ราชบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สระแก้ว ระยอง หนองคาย เลย นครพนม ร้อยเอ็ด และอุบลราชธานีเมื่อดูเป็นรายภาคนะครับจะเห็นได้ว่าภาคเหนือคุณภาพอากาศดีขึ้นฝุ่นลดลงแต่ว่ายังคงเกินค่ามาตรฐานอยู่ 8 พื้นที่โดยเฉพาะที่ตำบลธานีอำเภอเมืองสุโขทัยค่า AQI สูงถึง 203 มีผลกระทบต่อสุขภาพประชาชนส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับวันนี้ฝุ่นกลับมาสูงขึ้นพบค่ามาตรฐานเกินค่ามาตรฐานใน 5 พื้นที่ปริมาณฝุ่น PM 2.5 สูงสุดนะครับอยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครพนมขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นเกินค่ามาตรฐานเป็นส่วนใหญ่นะครับตรวจวัดค่า PM 2.5 ได้ 32-75 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรคาดการณ์กันว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้จนถึง 22 มีนาคมนั้นสถานการณ์ฝุ่นในกรุงเทพและก็ปริมณฑลจะมีแนวโน้มดีขึ้นครับเนื่องจากลมทางใต้จะช่วยพัดพาเอาฝุ่นออกจากพื้นที่ส่วนพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือจะมีแนวโน้มฝุ่นละอองสูงขึ้นในวันพรุ่งนี้แต่ก็มีโอกาสเจอฝนตกในบางพื้นที่ของภาคเหนือตอนบนด้วยเช่นเดียวกันครับ